ด้านมืดของ Laos เรื่องจริงที่แผ่นดินล้านช้างไม่ได้เล่า สวัสดีครับ เมื่อเรานึกถึงประเทศ Laos ภาพที่ปรากฏในใจคือความสงบงาม คือหลวงพระบาง เมืองมรดกโลกที่เวลาเดินช้าลง คือรอยยิ้มที่เป็นมิตรของผู้คน คือวัฒนธรรมที่งดงามและเรียบง่าย คือธรรมชาติที่ยังคงความบริสุทธิ์ Laos ในสายตาของเราคือภาพของความ slow life คือการพักผ่อนหย่อนใจจากโลกที่วุ่นวาย ทั้งหมดนั้นคือความจริง คือเสน่ห์ที่ทำให้เราหลงรักประเทศแห่งนี้ แต่ในฐานะเพื่อนบ้านที่ใกล้ชิด เคยสงสัยไหมครับว่า เบื้องหลังความเงียบสงบนั้น มันมีเสียงกระซิบของความทุกข์ร้อนที่ไม่มีใครได้ยินหรือเปล่า ภายใต้การปกครองที่ดูเหมือนจะมั่นคง มันมีบาดแผลอะไรที่ถูกซ่อนไว้ใต้พรมบ้าง เราจะย้อนรอยไปดูโศกนาฏกรรมจากสงครามลับ ที่ทิ้งมรดกอันเจ็บปวดไว้จนถึงทุกวันนี้ เจาะลึกระบบการเมืองแบบพรรคเดียว ที่ปิดกั้นเสียงวิจารณ์ และทำให้คนเห็นต่างต้องหายตัวไปอย่างปริศนา สำรวจเบื้องหลังนโยบายแบตเตอรี่แห่งเอเชีย ที่อาจกำลังทำลายล้างแม่น้ำโขง และวิถีชีวิตของผู้คน และเงาของมหาอำนาจใหม่ที่กำลังครอบงำประเทศ จนเกิดคำถามถึงอธิปไตยที่แท้จริง หนึ่ง แดนดินต้องคำสาป มรดกเลือดจากสงครามลับ ด้านมืดที่เจ็บปวดที่สุดของ Laos ไม่ได้เกิดจากน้ำมือของคน Laos เอง แต่เป็นมรดกที่มหาอำนาจทิ้งไว้ให้ มันคือโศกนาฏกรรมจากสงครามลับ The Secret War ที่อเมริกาเคยทำไว้ในช่วงสงครามเวียดนาม ในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสี่ ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสาม ในขณะที่โลกกำลังจับจ้องสงครามในเวียดนาม ซี ไอ เอ ของสหรัฐอเมริกาได้แอบทิ้งระเบิดใส่ประเทศ Laos อย่างหนักหน่วงที่สุดในประวัติศาสตร์มนุษยชาติ ทำไมล่ะครับ ก็เพราะว่าเส้นทางลำเลียงกำลังพลและอาวุธของเวียดนามเหนือ ที่เรียกว่าเส้นทางโฮจิมินห์ มันทอดผ่านดินแดนของ Laos อเมริกาต้องการตัดเส้นทางนี้ โดยที่ไม่ต้องการประกาศสงครามกับ Laos อย่างเป็นทางการ มันจึงกลายเป็นสงครามลับที่โลกไม่รู้ ความโหดร้ายของมันอยู่ในสถิติครับ ลองฟังดูนะ อเมริกาส่งเครื่องบินมาทิ้งระเบิดใน Laos ทุกๆ แปด นาที ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เป็นเวลา เก้า ปีเต็ม จำนวนระเบิดที่ทิ้งลงบนแผ่นดิน Laos มีน้ำหนักรวมกันมากกว่าระเบิดทั้งหมดที่ใช้ในสงครามโลกครั้งที่สองทั้งฝั่งยุโรปและแปซิฟิกรวมกันเสียอีก ทำให้ประเทศ Laos กลายเป็นประเทศที่ถูกทิ้งระเบิดต่อหัวประชากรหนักที่สุดในโลก แต่นี่คือด้านมืดที่ยังไม่จบ ระเบิดที่ใช้ส่วนใหญ่เป็นระเบิดพวง Cluster Bombs คือระเบิดลูกใหญ่ที่พอตกลงมาก็จะแตกตัวออกเป็นระเบิดลูกเล็กๆ อีกหลายร้อยลูก ที่เรียกว่าบอมบี้ และประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ของบอมบี้เหล่านี้ มันไม่ระเบิดในทันที มันจึงกลายเป็นกับระเบิดนับล้านล้านลูกที่ฝังตัวอยู่ใต้พื้นดินทั่วประเทศ Laos รอวันที่จะฆ่าชีวิตผู้คนจนถึงทุกวันนี้ สงครามจบไปแล้ว ห้าสิบ ปี แต่บอมบี้เหล่านี้ยังคงสังหารและทำให้พี่น้องชาว Laos พิการอยู่เรื่อยๆ เกษตรกรออกไปทำไร่ไถนา ผานไถไปโดนระเบิด เด็กๆเห็นบอมบี้ที่มีรูปร่างกลมๆเหมือนลูกบอล ก็เก็บขึ้นมาเล่น แล้วมันก็ระเบิดใส่มือ มันคือสงครามที่ไม่มีวันจบ คือคำสาปที่ฝังลึกอยู่ในแผ่นดิน มันทำให้ที่ดินผืนใหญ่ของประเทศไม่สามารถใช้ทำการเกษตรได้ มันสร้างความหวาดกลัว แล้วมันคือบาดแผลที่คอยย้ำเตือนถึงความโหดร้ายของสงคราม ที่ Laos ไม่ได้เป็นคนก่อ แต่ต้องเป็นผู้รับกรรมมาจนถึงทุกวันนี้ นี่คือด้านมืดที่เกิดจากมหาอำนาจที่โลกภายนอกมักจะหลงลืมไป สอง กรงขังที่มองไม่เห็น พรรคเดียว การอุ้มหาย และความเงียบ จากบาดแผลภายนอก เรามาดูด้านมืดภายในระบบการปกครองของ Laos กันบ้างครับ สปปลาว ปกครองด้วยระบบรัฐพรรคการเมืองเดียว One Party State นั่นคือพรรคประชาชนปฏิวัติ Laos ซึ่งเป็นพรรคคอมมิวนิสต์ที่ปกครองประเทศมาตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า การมีพรรคการเมืองเดียว หมายความว่าอะไร หมายความว่าไม่มีฝ่ายค้าน ไม่มีการตรวจสอบถ่วงดุลอำนาจที่แท้จริง การเลือกตั้งมีขึ้นเป็นเพียงพิธีกรรม เพราะผู้สมัครทุกคนต้องได้รับการรับรองจากพรรค และที่สำคัญที่สุดไม่มีเสรีภาพในการแสดงออก การวิพากษ์วิจารณ์พรรค รัฐบาล หรือนโยบายของรัฐ ถือเป็นสิ่งผิดกฎหมายร้ายแรง สื่อทุกแขนง ทั้งทีวี วิทยุ หนังสือพิมพ์ เป็นของรัฐทั้งหมด ทำหน้าที่เป็นเพียงกระบอกเสียงของพรรค อินเทอร์เน็ตถูกควบคุม และสอดส่องอย่างเข้มงวด ใครก็ตามที่กล้าแสดงความคิดเห็นที่แตกต่าง อาจต้องเผชิญกับชะตากรรมที่เลวร้าย นั่นคือการถูกจับกุม หรือที่น่ากลัวกว่านั้น คือการถูกบังคับให้หายสาบสูญ และกรณีที่โด่งดังที่สุดที่สะท้อนความน่ากลัวของด้านมืดข้อนี้ได้ดีที่สุด คือเรื่องราวของสมบัติสมพร คุณสมบัติไม่ใช่เป็นนักการเมือง แต่ท่านเป็นนักพัฒนาอาวุโส เป็นคนที่ทำงานเพื่อสังคมและสิ่งแวดล้อมมาตลอดชีวิต เป็นผู้ที่ได้รับรางวัลแม็กไซไซ ซึ่งเปรียบเสมือนรางวัลโนเบลแห่งเอเชีย ท่านเป็นคนที่ได้รับการยอมรับนับถืออย่างสูง ทั้งในและต่างประเทศ ในเย็นวันที่ สิบห้า ธันวาคม ปี สองพันสิบสอง ขณะที่คุณสมบัติกำลังขับรถกลับบ้านในนครหลวงเวียงจันทร์ รถของท่านถูกป้อมตำรวจเรียกให้หยุด และจากภาพในกล้องวงจรปิด ซึ่งเป็นหลักฐานชิ้นเดียวที่มีอยู่ เราจะเห็นว่ามีชายกลุ่มหนึ่งนำตัวคุณสมบัติขึ้นรถอีกคันหนึ่งไป และหลังจากวันนั้นก็ไม่มีใครเคยเห็นคุณสมบัติสมพรอีกเลย ท่านหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย รัฐบาลลาวปฏิเสธมาตลอดว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง และอ้างว่ากำลังสืบสวนอยู่ แต่เป็นเวลากว่า สิบ ปีแล้วที่ไม่มีความคืบหน้าใด ๆ ไม่มีคำตอบให้กับครอบครัว และไม่มีใครต้องรับผิดชอบ การอุ้มหายคุณสมบัติ คือการส่งสัญญาณที่เยือกเย็นและชัดเจนไปยังคนลาวทุกคนว่า อย่าได้คิดท้าทายอำนาจรัฐ ไม่ว่าคุณจะเป็นคนที่ทำความดีเพื่อสังคมมากแค่ไหนก็ตาม ถ้าคุณก้าวล้ำเส้น คุณก็อาจจะหายไปได้เช่นกัน มันคือการปกครองด้วยความกลัว ที่สร้างกรงขังที่มองไม่เห็นขึ้นมาครอบสังคมไว้ทำให้ผู้คนเลือกที่จะนิ่งเงียบ เพื่อความปลอดภัยของตัวเอง และนี่คือด้านมืดที่ทำลายศักยภาพของคนในชาติ และทำให้ประเทศไม่สามารถพัฒนาไปบนพื้นฐานของความหลากหลายทางความคิดได้ สาม. แบตเตอรี่ที่ชาร์จด้วยน้ำตา ราคาของเขื่อนบนแม่น้ำโขง ด้านมืดข้อต่อมาเกี่ยวข้องกับการพัฒนาเศรษฐกิจของลาวครับ รัฐบาลลาวมีวิสัยทัศน์ที่ยิ่งใหญ่ คือการเปลี่ยนประเทศที่ไม่มีทางออกสู่ทะเล ให้กลายเป็นแบตเตอรี่แห่งเอเชีย ด้วยความที่ลาวมีแม่น้ำและภูเขาเยอะ รัฐบาลจึงมีนโยบายสร้างเขื่อนไฟฟ้าพลังน้ำจำนวนมหาศาล บนแม่น้ำโขงและแม่น้ำสาขาต่างๆ เพื่อผลิตไฟฟ้าแล้วขายให้กับประเทศเพื่อนบ้าน โดยเฉพาะไทย มันคือแผนการสร้างรายได้หลักให้กับประเทศ ฟังดูเหมือนจะเป็นเรื่องที่ดีใช่ไหมครับ แต่เบื้องหลังคำว่าแบตเตอรี่แห่งเอเชีย มันมีราคาที่พี่น้องชาวลาว และระบบนิเวศของแม่น้ำโขงต้องจ่ายอย่างมหาศาล ผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมและวิถีชีวิต แม่น้ำโขงคือเส้นเลือดใหญ่ที่หล่อเลี้ยงคนหลายสิบล้านคน การสร้างเขื่อนจำนวนมาก มันได้ทำลายวงจรธรรมชาติของแม่น้ำอย่างย่อยยับ มันกั้นเส้นทางการอพยพของปลาทำให้พันธุ์ปลาหลายชนิดลดลงหรือใกล้จะสูญพันธุ์ ตะกอนที่เคยไหลมาสร้างความอุดมสมบูรณ์ริมฝั่ง ก็ถูกกักไว้ที่หน้าเขื่อน
ระดับน้ำขึ้นลงผิดธรรมชาติ ทุกอย่างนี้มันกระทบโดยตรงต่อชาวประมงและเกษตรกรริมโขง ที่สูญเสียแหล่งอาหารและอาชีพที่ทำมาตั้งแต่บรรพบุรุษ การบังคับโยกย้ายถิ่นฐาน การสร้างเขื่อนแต่ละแห่ง หมายถึงการที่หมู่บ้านหลายสิบหรือหลายร้อยแห่งที่อยู่ในพื้นที่น้ำท่วม จะต้องถูกบังคับให้ย้ายออก ชาวบ้านต้องทิ้งบ้านที่ดินทำกิน และสุสานบรรพบุรุษ เพื่อไปอยู่ในพื้นที่จัดสรรใหม่ ที่หลายครั้งมีคุณภาพชีวิตที่แย่ลง ดินไม่เหมาะกับการเพาะปลูก และเงินชดเชยที่ได้รับก็ไม่เพียงพอ มันคือการพรากเขาจากรากเหง้าและวิถีชีวิตเดิม เพื่อแลกกับการพัฒนาที่เขาแทบไม่ได้รับประโยชน์ โศกนาฏกรรมเขื่อนแตก และราคาที่ต้องจ่ายด้วยชีวิตก็เกิดขึ้นจริงในปี สองพันสิบแปด เมื่อเขื่อนเซเปียนเซน้ำน้อยในแขวงอัตตปือ เกิดการพังทลายลง มวลน้ำมหาศาลทะลักเข้าท่วมหมู่บ้านที่อยู่ท้ายเขื่อนอย่างไม่ทันตั้งตัว ทางการลาวรายงานว่ามีผู้เสียชีวิตประมาณ สี่สิบ คน แต่ตัวเลขยังไม่เป็นทางการจากผู้รอดชีวิตและหน่วยกู้ภัย คาดว่าอาจสูงกว่านั้นหลายเท่า มีผู้คนหลายพันคนต้องไร้ที่อยู่อาศัย โศกนาฏกรรมครั้งนี้ได้เปิดโปงด้านมืดของโครงการสร้างเขื่อน ทั้งเรื่องมาตรฐานการก่อสร้างที่ต่ำ การขาดระบบเตือนภัยที่มีประสิทธิภาพ และความไม่โปร่งใสของโครงการ มันคือบทพิสูจน์ที่น่าเศร้าว่า การเร่งรีบพัฒนาเพื่อหวังจะเป็นแบตเตอรี่แห่งเอเชีย มันอาจจะกำลังสร้างหายนะที่ต้องแลกมาด้วยน้ำตาและชีวิตของประชาชนคนธรรมดา
สี่ อ้อมกอดของพญามังกร เพื่อนบ้านหรือเจ้าของคนใหม่ ในการที่จะพัฒนาประเทศและสร้างโครงการขนาดใหญ่ ลาวจำเป็นต้องมีเงินทุน และประเทศจีนก็ก้าวเข้ามาเป็นนักลงทุน และเจ้าหนี้รายใหญ่ที่สุดของลาว ความสัมพันธ์นี้ดูเหมือนจะเป็นประโยชน์ แต่หลายฝ่ายก็มองว่ามันกำลังทำให้ลาวตกอยู่ในกับดักหนี้ และสูญเสียอธิปไตยทางเศรษฐกิจไปทีละน้อย สัญลักษณ์ที่ชัดเจนที่สุดของเรื่องนี้คือรถไฟความเร็วสูงลาวจีน รถไฟสายนี้คือความภาคภูมิใจของรัฐบาลลาว มันเชื่อมต่อนครหลวงเวียงจันทน์กับเมืองคุนหมิงของจีน ช่วยลดเวลาการเดินทางและขนส่งได้อย่างมหาศาล มันดูทันสมัยและเป็นความหวังทางเศรษฐกิจ แต่เบื้องหลังคือ โครงการนี้มีมูลค่าสูงถึงเกือบ หกพัน ล้านดอลลาร์ ซึ่งส่วนใหญ่เป็นเงินกู้จากประเทศจีน หนี้ก้อนนี้มีมูลค่าเกือบเท่ากับ หนึ่งใน สาม ของ จี ดี พี ทั้งประเทศของลาว คำถามคือ ลาวจะหาเงินจากไหนมาใช้หนี้ รายได้จากค่าโดยสารและค่าขนส่งจะเพียงพอหรือไม่ และถ้าลาวไม่สามารถใช้หนี้ได้ จะเกิดอะไรขึ้น จีนจะเข้ามาควบคุมกิจการรถไฟทั้งหมดหรือไม่ หรืออาจจะเรียกร้องเอาทรัพย์สินอย่างอื่นเป็นการตอบแทน เช่น สิทธิในเหมืองแร่หรือที่ดินระยะยาว
นอกเหนือจากรถไฟ อิทธิพลของจีนยังปรากฏในรูปแบบของเขตเศรษฐกิจพิเศษ เช่นที่สามเหลี่ยมทองคำในแขวงบ่อแก้ว ที่กลายเป็นเหมือนเมืองจีนย่อมๆ ที่ใช้เงินหยวน มีแต่ป้ายภาษาจีน และถูกวิจารณ์ว่าเป็นแหล่งฟอกเงิน การพนัน และกิจกรรมผิดกฎหมายอื่น ๆ ที่อยู่นอกเหนือการควบคุมของกฎหมาย Laos อย่างแท้จริง ด้านมืดข้อนี้คือความน่ากังวลว่าการพึ่งพาจีนมากเกินไป อาจทำให้ Laos ที่เคยต่อสู้เพื่อเอกราชมาอย่างยาวนานกำลังจะกลายเป็นเพียงรัฐบริวารของมหาอำนาจใหม่ ที่อธิปไตยของชาติกำลังถูกแลกเปลี่ยนไปกับโครงการพัฒนาที่ฉาบฉวย และหนี้สินที่มองไม่เห็นจุดสิ้นสุด ห้า. สรุป เราได้เห็นมรดกอันโหดร้ายจากสงครามที่ยังคงหลอกหลอนผู้คน เราได้เห็นความเงียบที่เกิดจากการปกครองด้วยพรรคเดียวและการอุ้มหาย เราได้เห็นราคาที่ต้องจ่ายของนโยบายแบตเตอรี่แห่งเอเชีย และเราได้เห็นอิทธิพลของมหาอำนาจใหม่ที่กำลังครอบงำประเทศ การพูดถึงเรื่องเหล่านี้ไม่ใช่การตอกย้ำหรือเยาะเย้ยแต่เป็นการแสดงความเข้าใจและความเห็นใจอย่างสุดซึ้ง ประเทศ Laos มีศักยภาพที่ยิ่งใหญ่ มีวัฒนธรรมที่งดงาม และมีผู้คนที่แข็งแกร่ง ปัญหาที่เกิดขึ้นส่วนใหญ่เป็นผลมาจากโครงสร้างอำนาจที่ปิดกั้น และเกมการเมืองของมหาอำนาจที่คนตัวเล็กตัวน้อยต้องรับกรรม เราในฐานะเพื่อนบ้านทำได้เพียงหวังว่า วันหนึ่งพี่น้องชาว Laos จะมีเสรีภาพในการกำหนดชะตากรรมของตัวเองได้อย่างแท้จริง หวังว่าบาดแผลจากสงครามจะได้รับการเยียวยา และหวังว่าประเทศจะสามารถหาเส้นทางการพัฒนาที่สมดุล ที่ไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง และไม่ทำลายสิ่งแวดล้อมซึ่งเป็นสมบัติอันล้ำค่า สุดท้ายนี้ขอส่งกำลังใจให้กับพี่น้องชาว Laos ทุกคน ที่กำลังต่อสู้กับความยากลำบากในรูปแบบต่างๆ และหวังว่าเสียงกระซิบจากฝั่งโขงนี้จะทำให้โลกภายนอกหันมามองและเข้าใจพวกเขามากขึ้น คุณล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องราวเหล่านี้ แล้วเราจะสามารถเรียนรู้อะไรจากความท้าทายของประเทศเพื่อนบ้านของเราได้บ้าง ร่วมแสดงความคิดเห็นอย่างเคารพและสร้างสรรค์ได้ที่ด้านล่างนี้ครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมเรื่องราวที่ละเอียดอ่อนนี้มาจนจบ ฝากกดไลค์ แชร์ และ Subscribe เพื่อให้เราได้นำเสนอเรื่องราวที่ลึกซึ้งแบบนี้ต่อ วันนี้ผมลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ